สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนแท้นะคะ ที่เรียกได้ว่าทุกสไตล์เนี่ยมีความ luxury สุดๆนะคะ แถมราคาไม่แพง และยังสามารถจับเซตเข้ากับเก้าอี้ได้ตามใจของเราที่ชอบเลยนะคะ จะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะมานำเสนอกันค่ะ โดยรุ่นแรกนะคะจะเป็นชุดโต๊ะอาหารหินอ่อนแท้นะคะ สุดหรูมีให้เลือกถึง สาม ขนาดด้วยกัน ตั้งแต่ หนึ่งเมตรสามสิบเซน หนึ่งเมตรหกสิบเซน แล้วก็ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนค่ะ โดยขาโต๊ะนะคะจะเป็นแบบสแตนเลสสีทองนะคะ ดีไซน์โมเดิร์นดูโดดเด่น โดยรุ่นนี้นะคะก็จะมีแบบ สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่ง แล้วก็ แปด ที่นั่งค่ะ และยังสามารถจับเซตเข้าคู่กับเก้าอี้ได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยมีให้ลูกค้าได้เลือกถึง ยี่สิบ แบบด้วยกัน โดยรุ่นนี้นะคะคือชื่อรุ่นว่า Mint Table ค่ะ ใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ อยากจะบอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นเพียงนะคะ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และในส่วนของรุ่นต่อมานะคะ คือรุ่น Rose Table ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นขาโต๊ะสไตล์ครึ่งวงกลมนะคะ เป็นขาสแตนเลสสีทองที่แข็งแรงมากๆ และตัวท็อปของโต๊ะคือหินแท้ลายธรรมชาติ มีให้เลือกถึง สาม ขนาดด้วยกัน ตั้งแต่ หนึ่งเมตรสามสิบเซน หนึ่งเมตรหกสิบเซน แล้วก็ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนค่ะ สามารถจับคู่เข้ากับเก้าอี้ได้ โดยมีแบบเก้าอี้ให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบด้วยกัน จะเป็นเก้าอี้แบบ สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่ง หรือ แปด ที่นั่งก็ได้นะคะ โดยรุ่นนี้ขายดีสุดๆ มีสินค้าไม่เยอะ ใครที่ชอบนะคะ สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลย โดยรุ่นนี้มีราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนถัดมารุ่นนี้คือชื่อรุ่นว่าเบลล่าค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นขาโต๊ะที่สวยโดดเด่นไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน เป็นเหล็กที่เคลือบด้วยลายหินอ่อนนะคะแล้วก็มีสแตนเลสสีทองให้ด้วย ตัวท็อปหน้าโต๊ะก็จะเป็นหินแท้เคลือบด้วยหินอ่อนขนาดถึง สามจุดหก เซนติเมตรด้วยกัน มีให้เลือก สอง ขนาดคือ หนึ่งเมตรหกสิบ เซน แล้วก็ สอง เมตรค่ะ ลูกค้าจะเลือกเป็นเก้าอี้แบบ สี่ ที่นั่งหรือ แปด ที่นั่งก็ได้ และยังจับเซตเข้ากับคู่เก้าอี้ได้ตามที่เราชอบเลย มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ แบบด้วยกัน โดยราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กันกับลักษณะขาไขว้กันเป็นสแตนเลสสีทองนะคะที่แข็งแรงคือชื่อรุ่นว่า มีอาค่ะ โดยตัวท็อปของโต๊ะจะเป็นหินอ่อนแท้ลายธรรมชาติ รุ่นนี้มีเพียงขนาดเดียวคือ หนึ่งเมตรหกสิบ เซนเท่านั้น แต่ลูกค้าสามารถจับเซตเข้ากับเก้าอี้ได้ตามที่ชอบ มีให้เลือกถึง ยี่สิบ แบบเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง สอง หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น โดยรุ่นสุดท้ายที่พลอยอยากจะมาแนะนำนะคะ คือรุ่นยอดฮิตขายดีถล่มทลายของทางร้าน คือชื่อรุ่นว่าชาลอตค่ะ โดยรุ่นนี้จะมีขนาดโต๊ะอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบเซน แล้วก็ สอง เมตรนะคะ แล้วก็ตัวท็อปหน้าโต๊ะเนี่ยจะเป็นหินแท้เคลือบด้วยลายหินอ่อน ขาโต๊ะจะเป็นสแตนเลสสีทองที่แข็งแรง ลักษณะที่ไขว้กันนะคะ สวย luxury สุดๆ และยังสามารถจับเซตเข้ากับเก้าอี้ได้ตามที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ มีให้เลือกถึง ยี่สิบ แบบเช่นเดียวกัน รุ่นยอดฮิตขายดีสุดๆ และมาในราคาเริ่มต้นเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใครที่ชอบชุดโต๊ะอาหารที่ luxury นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้แบบตามที่เราต้องการเนี่ย ก็ต้องรุ่นพวกนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถทักเข้ามาสอบถามน้องแอดมินได้ที่ไลน์ขึ้นต้นนี้ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ของทางร้านด้วยนะคะ เพื่ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ ทางร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านนะคะ แต่ในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งค่าจัดส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะ ร้านของเรามีหน้าร้านด้วยนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ แถวพระรามสามกรุงเทพมหานครนั่นเอง ใครที่ชอบหรือยังมองหาสินค้า furniture อื่นๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพลอยต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากด้วยนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย